โอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Zone four Extreme นะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่หกนะครับเดือนหก สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะเป็นเป็นแบบมงคลมากเลยเลขหกทั้งนั้นเลยนะครับผมก็ ก็ทีมงาน Zone four นะครับผม ก็ได้การอัป patch นะครับประจำสัปดาห์นะครับก็ ขึ้นมาใหม่นะครับผมประจำสัปดาห์ก็เพิ่มหลายๆอย่างนะครับไข่ใหม่หรืออะไรใหม่ๆนะเดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดเลยนะครับเพราะว่า อัปเดต patch ครั้งนี้มีอะไรใหม่บ้างนะครับผม โอเค นี่เลยครับผมนี่นะ เอาอัปเดตไปวันนี้นะครับผมตั้งแต่สิบโมงถึง สี่โมงเย็นเลยนะตอนนี้ก็เวลาสี่โมงเย็นแล้วนะครับผมก็เปิดมาผมก็เข้ามาอัปเดตให้เพื่อนๆดูเลยนะครับว่ามีอะไรใหม่บ้าง ถ้าใครอยากดูรายละเอียดก็กดเข้าไปในนี้เลยนะเห็นไหมนี่รายละเอียดเพิ่มเติมนะเรากดมาแล้วนะปั๊บ นี่นะครับผม ก็อย่างแรกก็นี่เลยครับเพิ่มไอเทมระดับ rare ในการขุดนะครับขุดก็เนี่ยเพิ่มพวกนี้เข้าไปด้วยนะครับผมก็ของนี้ดีมากนะครับผม ดีมากเลยนะครับ status ก็ เนี่ยดูดิอันนี้น่าจะเป็นน่าจะเป็นน่าจะเป็นมงกุฎแบบบนหัวประดับนะประดับเอ่ออันนี้เป็นหลังนะปีก อันนี้ก็บนหัวแล้วกันเนาะอันนี้หัวสิงโตนี่บวก status ดีมากเลยนะครับทุกคนนะ โอเคนะครับผมก็มีหูกระต่ายด้วยนะครับผมนี่นะครับผมหูกระต่ายเป็นระดับ unique วิน้ำเต้าใครรออยู่นะน้ำเต้ามาแล้วนะน้ำเต้านะ unique นะครับผมบวกเป็น hit attack เจ็ดสิบนะครับ critical สามนะครับผม ใครรอน้ำเต้าสวยๆมีแล้วนะมาแล้วนะน้ำเต้านะครับผมเป็น unique น่าจะ โอเคอยู่นะมีไม้กระทา magic ด้วยนะนี่นะ <laughs> เออ อ่าบวก gift บวก เอส พี แล้วก็มีพัดนะครับไอพัด อ่ามีหน้ากากหน้ากากผ้าแล้วก็มีโจรสลัดด้วยนะอันนี้คือของในการขุดนะครับผม ต่อไปนะครับต่อไปก็ อ่าอ่ายา เอส พี นะครับลดราคาลงครับจากพันห้านะครับเหลือ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน เลนแล้วนะลดราคาก็โอเคนะครับไฟลงซับสายซับก็ อาจจะดีขึ้นนะครับผม โอเคครับผมนี่ครับผมก็ ต่อไปก็เป็นเพิ่มไอเทมนะครับจากไข่นะครับ Lucky Egg นะครับผมก็วางจำหน่าย วันนี้นะถึงวันที่สิบสาม patch หน้านะครับก็จะออกนะครับผมก็ ก็เดี๋ยวเจอกันแน่นะครับคลิปหน้านะผมจะเปิดไข่ให้ดูนะครับไข่เอกนะประมาณทักเอ่อเดี๋ยวรอดูว่ากี่ฟองนะครับก็รอลุ้นนะครับผมก็นี่นะครับฮิปฮอปแบร์นะครับ ให้แบร์แบ็ค อ่าฮิปฮอปนะครับนี่นะฮิปฮอปอ่าเป็น สวยๆฮิปฮอปนะครับนี่ครับโอ้โห status โคตรถึกเลย ถึกหน้านี่ defense นะนี่โอ้โหอีแรงด้วยนะ อ่าโอเคนะครับมีแหวนฮิปฮอปนะครับผม ก็ตามนี้นะครับจากไข่เอกนะครับนี่ลูกอมนี่สวยมากเลยลูกอมเนี่ย รีป๊อปนะสวยมากเลย โอ้ถังถังน้ำก็มีน้ำถังน้ำแล้วก็มีหมวกวันพีซนะหมวกวันพีซนะครับผมแหวน silver นะครับผม อ่าแล้วก็ประดับประดับแล้วก็สามชิ้นหลังนะของแซมบ้านะครับนี่นะผมก็โอเคเลยต่อไปนะครับผมก็ เพิ่มชุดแคสมาจำหน่ายนะครับใน ดี Shop นะครับเป็นชุดฮิปฮอปนะครับผมฮิปฮอป status ก็ตามนี้นะครับ อ่าตามนี้เลยนะครับนี่เสื้อฮิปฮอปแล้วก็มือฮิปฮอป กางเกงฮิปฮอปทุกอย่างครับฮิปฮอปหมดเลยนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยครับว่า เขาปรับมาจริงหรือเปล่านะครับนี่นะครับแต่อย่างแรกที่เราต้องดูนะครับนี่นะครับแล้วก็มีอ่า ชุดฮิปฮอปนะครับผมแล้วก็มีไข่ว่าไข่ราคาเท่าไหร่นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยครับ let's go อ่ะ โอเคครับผมนี่ครับผมก็อย่างแรกเราจะไปดูก่อนนะว่า ไข่ ไม่ใช่ไข่ดิ อ่ายามานานะครับลดลงหรือเปล่านะครับจากพันห้าเหลือหนึ่งพันไหมครับนี่ครับเหลือหนึ่งพันแล้วนะทุกคนนะ ถ้าใครจะมาซื้อก็มาซื้อได้นะครับเหลือหนึ่งพันแล้วนะอ่า โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนี่ซื้อได้นะครับ ก็ประหยัดงบไปอีกต้องห้าร้อยนะครับต่อขวดนะก็โอเคถือว่าโอเคนะไม่ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ ต่อไปครับไปดูกันใน eShop เลยว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกก็ชุดใหม่นะนี่นะชุดฮิปฮอปนะ โอ้โหอย่างสวยเลยว่ะทุกคนโคตรสวย มาจัดกันได้นะมาจัดกันได้นะผมก็ราคาปกติเลยครับผม ก็ นี่นะผมก็ประมาณปกติเลยนี่ครับสวยๆเลยครับสวยๆเลยนะ โอเคนะผมโอ้โหของจูโคตรเท่ว่ะไอ้ดูของเทล่าได้ไหม อ่าดูของเทล่าแต่งตัวเทล่าไม่ได้นะไม่ได้ดิ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปดูว่าไข่ราคาเท่าไหร่ อ่ะไหนไข่อยู่ไหนเนี่ยอ่านี่ครับไข่ ไข่ก็อ่าราคาอยู่ที่ โอ้โหสองพันเลยนะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาจัดสักเอ่อจัดสักห้าร้อยแล้วกันนะสักยี่ยี่สิบใบแล้วกันจัดเดี๋ยวผมมาจัดยี่สิบใบนะคลิปหน้านะ รอดูในคลิปหน้าจัดสักยี่สิบใบนะครับผม อ่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมเดี๋ยวผมประเดิมสักสักสามใบให้แล้วกันนะ อันนี้ประเดิมให้ดูเฉยๆนะครับสามใบนะขอให้ประเดิมให้ดูเฉยๆนะว่ามันมีอะไรจริงไหม อ่าอันนี้คือ test นะครับ test ให้ดูสามใบเท่านั้น ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า ไข่เปิดในต้องเปิดในไหนเปิดข้างนอกได้ไหมนอกเท้าได้ไหมอ่ะทุกคน โอเคครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า ไข่นะเปิดนอกเท้าได้ไหมนะครับนี่นะ ไม่ได้นะต้องเปิดในดีช็อปเท่านั้นนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปเปิดครับ ผมมีแค่สามลูกนะคลิปนี้นะขอ test ให้ดูเฉยนะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันแน่ครับ เดี๋ยวผมใส่ให้เลยครับ ยี่สิบลูกอ่า โอเคไหมทุกคนยี่สิบลูกนะคลิปหน้าเจอกันแน่ อ่าคลิปมันต้องเปิดตรงไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย มาขอเหอะลูกแรก โอ้โหบัตรครับบัตรสิบใบครับสุดยอด โอ้โหสามลูกเราก็เกลือแล้วนะลูกแรกมาลูกสอง ลูกสองบัตรยี่สิบใบครับโอ้โหอยากลงซับตาเหลือกตอนนี้ ลูกที่สาม ไป บัตรซับอีกยี่สิบใบครับบัตรซับสามอันรวดเลยนะทุกคน ของจริงจัดว่ะ ของจริงจัดเดี๋ยวอีกสักขออีกสักลูกนะเป็นเศษนะขออีกสักลูกนะทุกคนนะ จะได้บัตรซับแดงไหมตอนนี้ถ้าซับแดงมานี่คือบั๊กแล้วผมอะผมบั๊กแล้วนะ เฮ้ยสิบลูกพอสิบลูกพอเฮ้ย ลูกเดียวพอเราอย่าเยอะอย่าเยอะเดี๋ยวรอคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันแน่นะทุกคน มา ประเดิมสี่ลูกไป บัตรซับแดง เรียงมาเลยครับบัตรซับสี่อันรวดผมว่าแล้วต้องซับแดงจริงด้วยโอ้โหพูดไม่ยังขาดคำมาจริงๆเหมือนเขาได้ยินผมว่าว่าผมอยากได้อะไรอ่ะเราคลิปหน้าผมจะพูดว่าอยากได้แคทอยากได้อะไรนะเขาจะมาให้ผมไหมนะ โอเคครับผมก็ ประมาณนี้นะครับ เราได้บัตรซับมาทั้งหมดสี่สี่ใบเลยสี่ลูกสี่ใบนะทุกคนนะโอ้โหถือว่าจุกๆกันไปเลยเนี่ย อือหือ มาได้ยังไงนะมาได้ยังไงผมแค่พูดเล่นทุกคน ผมแค่พูดเล่นนะเนี่ยมันมาอะไรขนาดนี้อะลูกโอ้ย นี่นะครับซับนะครับไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะ ลูกละยี่สิบบาทนะครับลูกละยี่สิบบาทบัตรซับก็ใบละใบละบาทนะ ก็ถือว่าเท่าทุนนะสองใบเนี้ย แต่ใบนี้ไม่รู้ว่ากี่บาทนะใบนี้ไม่รู้ว่ากี่บาทนะถือว่าขาดทุนเยอะไหมผมก็ให้ทุกคนไปตัดสินกันตัวเองนะครับผมว่าขาดทุนเยอะไหมนะครับผมก็ประมาณนี้ผมก็เปิดให้ดูสี่ลูกนะเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมก็ เดี๋ยวผมจัดให้แน่ครับ ยี่สิบลูกแน่นอนครับเดี๋ยวผมจัดให้ยี่สิบลูกเต็มเลยนะครับผมก็ เราเอาแค่เท่านี้ก่อนเนาะยี่สิบลูกเดิมๆประเดิมประเดิมก็ ก็ถ้าใครชอบก็เนี่ยผมฝากกดไลค์ผมด้วยนะกดไลค์เยอะๆนะทุกคนนะจะจะได้มีกำลังใจทำคลิปนะทุกคนนะ ก็โอเคนะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะกดแชร์นะกด subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ช่อง Fanta TH ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ โอเคครับผมก็ยังไม่จบนะครับผมก็ ทางทีมงานนะผมก็ได้ชดเชยนะผมชดเชยนี่เลยไอเทมโค้ดนะครับปรับปรุงนะครับก็เอามาเติมกันได้นะทุกคนนะ ก็ เอ่อเขาเรียกว่าไงดี เติมก่อนวันที่เจ็ดนะครับผมวันที่เจ็ดไม่รู้ว่ากี่โมงนะเขาไม่ได้บอกเวลานะครับ สองห้าสองสามคืออย่างไง สองห้าหกหกก็เปล่า ผิดปะวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย แล้วก็ฟรีโซนที่ไม่ได้รับ E อี เอฟ พี กับเงินทีมงานจะแก้ไข ให้นะครับเออนะครับทุกคนก็ฟรีโซนนะใครที่ยังไม่ได้เงินกับ อี เอฟ พี ก็เดี๋ยวเขาจะแก้ไขภายภาคหลังให้นะผมก็เอาโค้ดมาเติมก่อนนะตอนนี้ครับโค้ดฟรีนะเอาไปเติมก่อนได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์โค้ดให้ใต้ล่างนะผมนี่เลย กดปั๊บปั๊บวางครับได้อะไรบ้างครับปึ้ง อ่าได้แค่สองอย่างนะผมหัวใจกับ อ่าเกิดไวนะผมก็โอเคไม่เป็นไรนะผมก็ ดีที่เขาแจกนะดีเขาเขาไม่แจกนะครับทุกคนนะโอเคนะครับผมก็ ประมาณนี้ครับ